ท่านท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่
ท่านท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่
พระธรณี
พระธรณี
พระคงคา
พระคงคา
พระเพลิง
พระเพลิง
พระพาย
พระพาย
เจ้าที่เจ้าทาง
เจ้าที่เจ้าทาง
เจ้าทุ่งเจ้าท่าเจ้าถ้ำ
เจ้าทุ่งเจ้าท่าเจ้าถ้ำ
เจ้าป่าเจ้าเขา
เจ้าป่าเจ้าเขา
เปรตอสุรกาย
เปรตอสุรกาย
ผีสางนางไม้
ผีสางนางไม้
และสรรพสัตว์ทั้งหลาย
และสรรพสัตว์ทั้งหลาย
ที่เวียนว่ายตายเกิด
ที่เวียนว่ายตายเกิด
อยู่ในวัฏฏะสงสาร
อยู่ในวัฏฏะสงสาร
และณสถานที่แห่งนี้
และณสถานที่แห่งนี้
ขอจงอนุโมทนา
ขอจงอนุโมทนา
ในกุศลผลบุญนี้
ในกุศลผลบุญนี้
อันพวกข้าพเจ้าทั้งหลาย
อันพวกข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้บำเพ็ญแล้วด้วยดี
ได้บำเพ็ญแล้วด้วยดี
ในครั้งนี้ด้วยเถิด
ในครั้งนี้ด้วยเถิด
ข้าพเจ้าขออุทิศส่วนกุศลนี้
ข้าพเจ้าขออุทิศส่วนกุศลนี้
เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล
เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล
แด่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
แด่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
และพระบรมวงศานุวงศ์
และพระบรมวงศานุวงศ์
ทุกๆพระองค์
ทุกๆพระองค์
ขอจงทรงพระเกษมสำราญ
ขอจงทรงพระเกษมสำราญ
ทรงมีพระชนมายุยิ่งยืนนาน
ทรงมีพระชนมายุยิ่งยืนนาน
ขอผลบุญนี้
ขอผลบุญนี้
จงเป็นปัจจัย
จงเป็นปัจจัย
ส่งผลให้
ส่งผลให้
ไม่ว่าข้าจะอยู่ในที่ใด
ไม่ว่าข้าจะอยู่ในที่ใด
เกิดในชาติไหนไหน
เกิดในชาติไหนไหน
ขอจงอย่าประสบ
ขอจงอย่าประสบ
อย่าได้พบกับคำว่า
อย่าได้พบกับคำว่า
ไม่มี
ไม่มี
ไม่ดี
ไม่ดี
ไม่ได้
ไม่ได้
ไม่สบาย
ไม่สบาย
ตลอดกาลนานเธอ
ตลอดกาลนานเทอญ
ตั้งใจรับพร ภวะตุสัพพะมังคารังขอสัพพระมงคลจงมีแก่ท่าน รักขันตุสัพพเทวตา ขอเราเทพยดาทั้งปวงจงรักษาท่าน สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่ง พระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์ทั้งปวง สทาโสทีพระวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ โชคดีลูกธรรมรักษากราบลาพระ เอา คุกเข่าพนมมือว่าตามลง พระพุทธเจ้าทรงพระคุณอันประเสริฐ
พระพุทธเจ้าทรงพระคุณอันประเสริฐ
เป็นที่พึ่งอันเลิศของข้าพเจ้า
เป็นที่พึ่งอันเลิศของข้าพเจ้า
กราบหนึ่งครั้ง พระธรรมทรงพระคุณอันประเสริฐ
พระธรรมทรงพระคุณอันประเสริฐ
เป็นที่พึ่งอันเลิศของข้าพเจ้า
เป็นที่พึ่งอันเลิศของข้าพเจ้า
กราบหนึ่งครั้ง